คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ท่ามกลางวิวขุนเขาที่สวยงามของอำเภอพบพระจังหวัดตาก สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube และเพื่อนๆเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านวันนี้ผมหลุยพาลุยก็จะได้มีโอกาสพาทุกๆท่านมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ท่ามกลางวิวขุนเขาของอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งสวนดอกไม้ที่เราจะมาเที่ยวกันวันนี้คือไร่อุ่นรักซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตากที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดเป็นการปรับเปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวเป็นอีกแนวทางที่เกษตรกรสามารถประยุกต์นำไปใช้เพื่อหารายได้ได้อีกทางนะครับ การเดินทางมาที่ไร่อุ่นรักก็สามารถเดินทางมาได้อย่างง่ายดายใช้ถนนเส้นแม่สอดอุ้มผางกับรถตรงจุดกลับรถก่อนถึงแยกโซโอเลี้ยวซ้ายแรกแล้วก็ตรงเข้าไปตามทาง Go on the way กันไปจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะเมื่อถึงแล้วจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปชมสวนดอกไม้กันได้เลยมีค่าเข้าชมคนละห้าสิบบาทถูกมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับความสวยงามที่จะได้รับ สำหรับในปีนี้ท่านเจ้าของสวนได้บอกว่าได้ลงดอกไม้ไว้สามชุดจะทยอยออกดอกให้เราชมความสวยงามกันได้ถึงสามรุ่นสามารถมาเที่ยวชมกันได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียว และนี่คือบรรยากาศที่สวยงามภายในสวนจุดถ่ายรูปเยอะมากหากปีใหม่นี้ไม่รู้จะไปที่ไหนหรือท่องเที่ยวมาทางจังหวัดตากอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับที่ไร่อุ่นรักรับรองได้ว่าท่านจะประทับใจอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่ความสวยงามของดอกไม้และบรรยากาศที่ลึกล้ำของขุนเขามาฝากท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับด้วยรักจากใจผมหลุยพาลุยสวัสดีครับ